ตามที่กระทรวงกลาโหมได้ดำเนินการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการประจำปี 2566 ในห้วงวันที่ 1 ถึง 20 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา โดยกำหนดให้น้องๆทหารกองเกินที่ถูกกำหนดให้เข้ากองประจำการผลัดที่ 1 ประจำปี 2566 ทั้งทหารบก ทหารเรือ และทหารอากาศ เข้ามารายงานตัวเพื่อส่งเข้ากองประจำการในวันที่ 15 และ 17 พฤษภาคม 2566 ซึ่งในส่วนของกองทัพบก โดยมณฑลทหารบกที่ 23 กำหนดรายงานตัวในวันที่ 15 พฤษภาคม 2566 ส่งให้กับหน่วยทหารในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 23 จังหวัดขอนแก่น มณฑลทหารบกที่ 21 จังหวัดนครราชสีมา ทหารเรือและทหารอากาศ ส่วนในวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 เป็นการส่งทหารกองประจำการในพื้นที่มณฑลทหารบกที่ 11 กรุงเทพมหานคร และมณฑลทหารบกที่ 13 จังหวัดลพบุรี ในการนี้พลตรีวรพินิจขันธุปัตย์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 ได้สร้างความเชื่อมั่นและสร้างความมั่นใจให้กับญาติทหารใหม่ ตามนโยบายของพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บังคับบัญชาทุกระดับ เริ่มตั้งแต่มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ซึ่งทหารใหม่ทุกนายต้องผ่านการตรวจหาเชื้อโควิด -19 และได้รับการคัดกรองความเสี่ยงจากโรงพยาบาลค่ายศรีพัชรินทร์เพื่อแยกระดับการดูแลและกักกันโรค ป้องกันความเสี่ยงและความปลอดภัยของทหารใหม่ พร้อมทั้งสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและกลุ่มเครือญาติในเรื่องของความเป็นอยู่ ที่พักอาศัย เครื่องแต่งกาย การรับประทานอาหาร และสวัสดิการอื่นๆที่จะได้รับ สำหรับการฝึกทหารใหม่จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม 2566 โดยเริ่มจากการดำเนินการด้านเอกสารธุรการ การปรับสภาพจากบุคคลพลเรือนเข้ามาใช้ชีวิตแบบทหาร การปฏิบัติตามระเบียบปฏิบัติประจำ ดำเนินการฝึกตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ของกรมแพทย์ทหารบก แนวทาง Bubble and Seal เพื่อป้องกันและควบคุมการติดเชื้อในหน่วยฝึกทหารใหม่ ต่อจากนั้น ทหารใหม่จะได้รับการฝึกตามหลักสูตรการฝึกทหารใหม่ของกองทัพบก และยังคงรักษามาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ในด้านการฝึกจะเริ่มฝึกตั้งแต่ฝึกระเบียบวินัยเบื้องต้น การเสริมสร้างสมรรถภาพร่างกายและจิตใจให้มีความแข็งแรง แข็งแกร่ง การฝึกบุคคลท่ามือเปล่า ท่าอาวุธ การใช้อาวุธประจำกาย การฝึกยุทธวิธีเบื้องต้น การอบรมแบบธรรมเนียมทหาร การปลูกฝังอุดมการณ์ทางทหาร การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และการฝึกยิงปืนด้วยกระสุนจริง สำหรับในห้วงการฝึกตั้งแต่สัปดาห์ที่ 3 เป็นต้นไป หน่วยฝึกทหารใหม่ ได้อนุญาตให้ผู้ปกครองและเครือญาติ เข้าเยี่ยมทหารใหม่ในทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์ ซึ่งการเยี่ยมญาติของทหารใหม่ในครั้งแรก เราจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลง และการแสดงของทหารใหม่ ในรูปแบบที่ผู้ปกครองและเครือญาติไม่เคยเห็น และไม่เคยสัมผัส และในห้วงสัปดาห์สุดท้ายของการฝึก จะเป็นการตรวจสอบการฝึก เพื่อให้ทหารใหม่มีความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ตามความชำนาญการทางทหาร และเตรียมความพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ในการปกป้องอธิปไตยของประเทศชาติ ราชบัลลังก์ สนับสนุนภารกิจและการพัฒนาประเทศ และการช่วยเหลือประชาชนต่อไป ทีมงานประชาสัมพันธ์ มณฑลทหารบกที่ 23 รายงาน